สมุทรปราการนะครับ ซึ่งมันมีพื้นที่ทำการเกษตรเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บางรายก็มีพื้นที่ที่น้อยมากนะครับ ทีนี้เกิดว่าเกษตรกรเนี่ยที่มีพื้นที่น้อยนะครับ สนใจที่จะทำโคกหนองนานะครับ จะทำอย่างไรนะครับ เราก็ต้องมาแบ่งสัดส่วนก่อนนะครับ คือให้ได้ 30 30 30 แล้วก็ 10 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำยังไงทำคลองไส้ไก่ยังไงนะครับ ทำจากพื้นที่ที่น้อยเนี่ยทำยังไงให้คลองไส้ไก่เนี่ยมันยาว สำหรับคลองไส้ไก่ครับที่เราเห็นกันทั่วไปโคกหนองนาที่ทำกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หลุมคดเคี้ยวไปไปมาๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักธรรมชาติของเขาเพื่อให้น้ำเนี่ยเดินทางช้าและยืดระยะของให้มันไกล แต่สำหรับที่นี่นะครับ อันนี้ก็คือคลองไส้ไก่เหมือนกันแต่ก็จะโตหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นตรงเลยนะครับ อันนี้หนึ่งคือขึ้นอยู่กับบริบทของพื้นที่ด้วยนะครับ แต่อันนี้ก็ยาวประมาณ 300 เมตรนะครับ ซึ่งเป็นไส้ตรงนะครับ หลายคนงงว่า เอ๊ะทำไม เห็นคลองไส้ไก่ที่นี่แล้วทำไมมันตรงจังเลยที่เห็นมาเนี่ยมันจะคดไปคดมานะครับ แล้วก็จะมีหลุมคกด้วยอะไรด้วยนะครับ แต่ที่นี่เป็นคลองไส้ไก่ตรง ทีนี้ไอ้ที่ตรงเพราะว่าไส้ไก่มันเป็นมะเร็งอันนี้พูดเล่นนะเป็นมะเร็งก็เลยต้องตัดและยืดให้เหลือตรงนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้คลองไส้ไก่เนี่ยคือดึงปล่อยน้ำขึ้นมาจาก <coughs> ให้น้ำจากในคลองเนี่ยเข้ามานะครับ ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีบ่อพักน้ำหรือถ้าเราเรียกกันก็คือหลุมหนมครกซึ่งอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้เป็นบ่อพัก <coughs> บ่อตกตะกอนหรือหลุมโจรนะครับทำได้ทั้งสองอย่างนะครับ แล้วก็จะปล่อยให้เขาไหลเรื่อยเอื่อยๆเข้ามานะครับไอ้คลองไส้ไก่ที่เห็นอันนี้นะครับ ก็จะมีรากไม้ นะครับรากพืชที่อยู่ในน้ำเนี่ยครับเป็นตัวกรอง สิ่ง ตะกอนอีกทีหนึ่งเพื่อให้น้ำเขาใสนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยน้ำก็จะใสแล้วก็จะปล่อยเข้าข้างในนะครับ ครับสำหรับ คะน้าทองคำโคกหนองนาที่นี่นะครับ ก็จะปลูกกันหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเหมือนทั่วๆไปนะครับจะขึ้นอยู่กับบริบทของพื้นที่ด้วยอย่างที่นี่นะ จะมีครบนะครับก็คือป่า5ระดับ นะครับป่า3อย่างประโยชน์4อย่างที่นี่ก็จะมีหมดแล้วอย่างที่เห็นนี่คือจะเป็นยางนานะครับ อันนี้เป็นไม้สูงไม้เศรษฐกิจนะครับปลูกไว้นะครับ20 ปีนี้เราก็จะได้แล้วนะครับ น้ำมันแล้วก็ ต้นยางอันนี้ สามารถที่จะเป็นหลักประกันใน เรื่องของเงินกู้ได้นะครับขณะนี้เราก็จะมีกล้วยอีกที่เห็นนะครับ ก็จะมีกล้วย อันนี้ก็จะเป็นน้ำว้ามะลิอ่องนะครับ แล้วก็มะพร้าวน้ำหอม นะครับแล้วก็จะมีพืชผักนะครับ ตอนนี้มันหมดไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีขนุนมีทุกอย่างนะครับ ก็คือปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ ซึ่งผิดกับเมื่อก่อนที่ผมยังไม่ได้ทำเนี่ยก็จะทำนาเชิงเดี่ยวนะครับ เป็นคันนาเล็กๆ ซึ่งไม่ได้ปลูกอะไรเลย ปล่อยให้รกนะครับ มันก็จะไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเราทำคันนาให้ใหญ่นะครับหนึ่ง เมื่อถึงฤดูน้ำหลากเนี่ย เราป้องกัน น้ำท่วมได้เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้ามาในพื้นที่เราบนคันนาเนี่ยเรายังปลูกพืชได้หลายอย่าง อย่างเช่น พืชห้าระดับมีอะไรบ้าง พืชสูงก็คือไม้ยืนต้น พืชกลางก็พวกไม้ผลต่างๆนะครับ สูงกลางไปแล้วเตี้ยก็พวก <coughs> พืชผักต่างๆ เลียดินก็พวกไม้เลื้อยต่างๆนะครับ ส่วนใต้ดินก็พวกพืชหัวต่างๆ อย่างนี้นะครับ เราก็จะมีกินตลอดนะครับ
และสำหรับคนที่มีข้อจำกัดในการใช้พื้นที่นะคะ เราสามารถปรับได้นะคะ เราสามารถปลูกข้าวในวงบ่อซีเมนต์ได้นะคะ คือพื้นที่น้อยพื้นที่จำกัด จำนวนไร่ไม่มากนะคะ ไม่ว่าจะมีเพียงเล็กน้อยก็สามารถที่จะปรับขึ้นมาทำได้นะคะ ในวงบ่อซีเมนต์นะคะ เป็นการปลูกข้าวนะคะ อันนี้ซึ่งหลาย ๆ ที่เนี่ยก็คือว่ามีประโยชน์และอุดมสมบูรณ์สามารถทำได้ และเราก็สามารถที่จะนำนะคะนำน้ำจากบ่อหรือจากหนองของเราเนี่ยนะคะ ขึ้นมาใช้ในการปลูกข้าวได้ อย่างสมบูรณ์นะคะ